อุทาหรณ์พ่อแม่บิววราภรณ์สุดกลั้นจ้างพี่เลี้ยงจากศูนย์แต่ถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวให้ลูกดูจอติดเสียงดังประมาทจนอันตรายต่อเด็ก The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ กลายเป็นอุทาหรณ์ครั้งใหญ่สำหรับพ่อแม่ทั่วประเทศเมื่อคุณบิววราภรณ์ยูทูบเบอร์และคุณแม่ลูกอ่อนชื่อดังได้ออกมาเปิดใจถึงประสบการณ์การจ้างพี่เลี้ยงเด็กมืออาชีพแต่กลับได้รับประสบการณ์สุด toxic และเป็นอันตรายต่อเด็กด้วย คุณบิวเล่าว่าเธอประสบกับภาวะหลังคลอดเจ็บแผลผ่าตัดฮอร์โมนแปรปรวนต้องทำงานหนักอีกทั้งยังไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกมากนักจึงตัดสินใจจ้างพี่เลี้ยงคนหนึ่งมาจากศูนย์ดูแลเด็กโดยเฉพาะเพื่อมาช่วยดูแลน้องเบนนี่ลูกชายเธอได้พี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์และไม่เล่นโซเชียลซึ่งในช่วงแรกทุกอย่างก็ดูราบรื่นดีแต่หลังจากผ่านไปประมาณสามเดือนพฤติกรรมของพี่เลี้ยงก็เริ่มเปลี่ยนไปจุดเริ่มต้นคือพี่เลี้ยงมาขออนุญาตนำรูปและคลิปของน้องเบนนี่ไปลงใน TikTok โดยอ้างว่าลูกสาวเป็นคนสมัครให้ซึ่งคุณบิวก็ยอมเพราะคิดว่าพี่เลี้ยงคงจะเอ็นดูลูกแต่เมื่อโพสต์ได้รับความสนใจอย่างมากยอดวิวพุ่งหลักแสนพี่เลี้ยงก็เริ่มติดโทรศัพท์และทำคลิปถี่ขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นพูดว่าถ้าหม่ามี้เขาไม่ลงคลิปเดี๋ยวเขาลงเองทำให้คุณธนินสามีของคุณบิวต้องออกมาเตือนให้หยุดเพราะมองว่าเป็นการใช้ลูกของคนอื่นในการสร้างคอนเทนต์โดยไม่ได้รับอนุญาตและเริ่มละเมิดความเป็นส่วนตัว นอกจากนี้พี่เลี้ยงก็มักจะขอของใช้เด็กอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั๊มนมเสื้อผ้าเด็กผ้าคลุมให้นมซึ่งเมื่อได้รับไปแล้วก็จะนำไปทั้งหมดจนของใช้ภายในบ้านขาดแคลนอีกทั้งยังชอบแอบซ่อนจานชามหรืออุปกรณ์สำหรับเด็กที่ไม่ถูกใจไว้ในห้องเก็บของแล้วบอกให้คุณบิวไปซื้อของใหม่ตามที่ตัวเองอยากได้ซึ่งเมื่อคุณบิวเข้าไปตรวจสอบที่ห้องเก็บของก็พบว่ามีของสภาพดีถูกซ่อนเอาไว้มากมายอีกทั้งยังเริ่มใช้คำพูดเสียงแข็งใส่แม่บ้านคนอื่นเหมือนกับว่าตัวเองเป็นใหญ่ที่สุดในบ้านเช่นพูดว่าเงียบผู้ใหญ่เขาจะคุยกันแต่จุดที่ทำให้คุณบิวตัดสินใจว่าไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปก็คือเหตุการณ์ที่พี่เลี้ยงทำหูฟังไร้สายหายแล้วโวยวายลั่นบ้านแต่สุดท้ายกลับพบว่าหูฟังชิ้นนั้นซ่อนอยู่ใต้หมอนของน้องเบนนี่ลูกชายวัยเจ็ดเดือนซึ่งทำให้คุณบิวเครียดและกลัวว่าลูกอาจจะเผลอหยิบกลืนเข้าไปจนเกิดอันตรายร้ายแรงได้นอกจากนี้กล้องวงจรปิดยังจับภาพได้ว่าพี่เลี้ยงเปิดโทรศัพท์ให้ลูกดูแทนทีวีทั้งที่ก่อนหน้านั้นเคยคัดค้านเองว่ากลัวเด็กติดจอรวมถึงกล่อมเด็กด้วยเสียงที่ดังเกินไปจนคุณบิวทราบภายหลังว่าลูกติดเสียงดังเพราะการกล่อมที่ผิดวิธีหลังจากที่คุณบิวออกมาโพสต์เรื่องราวทั้งหมดลูกสาวของพี่เลี้ยงก็ทักข้อความมาเพื่อขอโทษแทนแม่โดยอ้างว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจและบ้านเราพูดเสียงดังกันอยู่แล้วแต่คำพูดต่อมาของลูกสาวที่ว่าพี่ลงแบบนี้ทำคนเป็นซึมเศร้าได้นะกลับทำให้คุณบิวต้องโพสต์เรื่องนี้พร้อมตอบกลับอย่างตรงไปตรงมาว่าคนที่เศร้าคือพ่อแม่ของเด็กไม่ใช่พี่เลี้ยงค่ะคุณบิวยังเปิดใจอีกว่าตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเธอเลือกที่จะเงียบและอดทนเพราะกลัวว่าจะกระทบภาพลักษณ์ของตัวเองในฐานะบุคคลสาธารณะและต้องการปกป้องครอบครัวก่อนแต่เมื่อเรื่องเริ่มบานปลายและมีการบิดเบือนข้อมูลเธอจึงตัดสินใจออกมาพูดเองและปิดท้ายว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมาบิวได้เรียนรู้ว่าบางคนเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนเรื่องราวนี้จึงเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญมากสำหรับพ่อแม่ทุกคนต้องหมั่นสังเกตพฤติกรรมของผู้ดูแลลูกหลานของเราอยู่เสมอนะคะแล้วคุณผู้ชมเคยเจอประสบการณ์พี่เลี้ยงแปลกๆบ้างไหมถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุน The Keypoint News นะคะ